โอ้ เขาออกก่อนลูกพี่ มาครับ โอเคครับเรียบร้อย ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะโอ้ บอยทำอะไรอ่ะ โอ้ โอ้เอียงเลยครับ โอ้ยบอยตีนผีเล่นท่ายากครับ อ่ะ โอ้ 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 แรงจัดครับโอ้ เต็มแล้วไปจอดรอครับเดี๋ยวไปพร้อมกัน ถอยถอยลูกพี่ อ่ะ มาครับมาดูการออกบ่อครับเที่ยวสุดท้าย ของสองพี่น้องครับระหว่างบอยตีนผีกับน้องปักครับ ของทีมงานสีประโคนพี่น้องมาดูการ วิ่งออกจากบ่อครับ มาแล้วครับบอยตีนผี เบาๆเบาๆ ไป โอ้ ไปแล้วครับบอยตีนผี โอ้ ไปแล้วครับ อ่ะมาดูพี่โปรเฟียครับคันนี้สามร้อยหกสิบนะครับ ไม่ใช่สองสี่ศูนย์นะพี่น้องเด้อเครื่อง พี สิบเอ็ด ครับ ขอโทษขออภัยด้วยอ้าวมาแล้วครับ น้องปัก ออกบ่อลั่นๆเลยเที่ยวสุดท้ายไปเลย ไปไป โชคดีครับโชคดีเที่ยวสุดท้ายเจอกันใหม่ครับพรุ่งนี้ คันนี้เป็นเครื่อง พี สิบเอ็ด นะครับสามร้อยหกสิบนะ พี่โปรเฟียคันนี้ครับ ตอนนี้กำลังออกสู่ถนนใหญ่นะ ออกจากบ่อครับ ไปแล้วครับ โอ้ ไปแล้วครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ